วันนี้คนที่เปิดเผยเนี่ยคุณอนุทินชาญวีรกูลมทหนึ่งครับมทหนึ่งเองก็เพิ่งไปที่ชายแดนมานะฮะไปดูเรื่อง หลุมหลบภัยบังเกอร์การอพยพเตรียมพร้อมยังไงสำหรับเด็กๆชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยวันนี้เปิดเผยฮะมทหนึ่งก็จะลงพื้นที่ด้วยครับเพราะว่านายกจะลงพื้นที่ประชุมผู้ว่าราชการเจ็ดจังหวัดชายแดนนะฮะ
นัดกันจะไปหาจริงๆเนี่ยทางพวกผมก็นัดกันจะไปหารือกัน กับผู้ว่าทั้งเจ็ดจังหวัดชายแดน ไทยกัมพูชาที่อุบลตอนนี้พอ ทราบว่าท่านนายกลงพื้นที่สุรินทร์ เราก็เลยย้าย ที่ หารือจากที่อุบลก็มารับข้อสั่งการของท่านนายกที่สุรินทร์เลยทีเดียว ผมก็ไม่ต้องไปรายงานต่อท่านใช่ไหมก็ให้ท่านสั่งการโดยตรงมาแล้วก็ตัวผมเองจะมีข้อสั่งการอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมก็ เป็นเราต้องสำรวจเพราะว่าอันนี้คือการเตรียมความพร้อมเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะรอให้เกิดเหตุก่อนแล้วค่อยมาล้อมคอกไม่ได้แล้วบางแห่งมันก็ชำรุดทรุดโทรมไปเยอะแล้วจริงๆมันต้องมีนะฮะ เอ่อเพราะว่าสำหรับพวก เด็กเล็กพวกชาวบ้าน ที่บางทีเกิดมันมีเหตุฉุกเฉินมีการโจมตีมีอะไรมีการสู้รบขึ้นมาเนี่ยเราต้องให้ความมั่นใจว่าเรามีที่ป้องกันภัยให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเพียงพอ
แล้วก็ภาพที่เห็นเนี่ยคือลงพื้นที่วันก่อนนะฮะก็ไปสำรวจนะบังเกอร์หลุมหลบภัยรวมไปถึงความพร้อมแผนเผชิญเหตุนะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อพยพยังไง แล้วก็วันพรุ่งนี้ลงอีกเพราะว่านายกลงพื้นที่ฮะ
อืม ท่านก็ไปด้วย
อันนี้เป็นประเด็นเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินในสถานการณ์ที่มีความขัดแย้งที่ชายแดน
ค่ะ
เมื่อวานนี้ถูกวิจารณ์ไงนายกวันนี้ปัญหาต้องอยู่ชายแดนฝั่งตะวันออกนายกไปเมืองกาญ
ทำไมไปเมืองกาญ
นะวันนี้ก็จะไปพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไปสุรินทร์อืม
จะไปที่สุรินทร์